One, two,
นี่คือวันเด็กนะครับของ พื้นที่คลองตะเข้นะครับ นำโดยผู้ใหญ่อนวัชนะครับ ก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค นะครับอันนี้เสาเอกนะฮะเนี่ยเนาะเสาเอกยาย
สวัสดีครับผม
วันนี้เนื่องจากอะไรครับเนี่ยพื้นที่
ตอนนี้เราพัฒนาพื้นที่ครับ
ครับ
ที่ตอนนี้มันเป็นที่ของเอกชนเนาะเราขอใช้พื้นที่เพื่อที่จะจัดงานวันเด็ก
ครับ
จากสถานที่มันรกมากเราก็ปรับปรุงเก็บทำความสะอาดเผา แล้วก็ เก็บกวาดนะครับ ที่เห็นเตียนๆเนี่ยก็เราทำไปเมื่อสัก สามสี่ วันก่อน
ฝีมือของสมาชิก
ครับสมาชิกเรามีซุ้มอาหารอยู่ประมาณเกือบยี่สิบซุ้มเลยมั้ง
ยี่สิบซุ้มนะ
ครับครับเกือบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะครับนะ
ครับ
จะมีกิจกรรมอะไรครับเนี่ย
นี่กิจกรรมก็เลยทำพัฒนาเรื่องวันเด็กครับมาช่วยกันทำในในในงานครั้งนี้ครับ
โอเค เอ๋อ่าโอเคนะครับนี่กำลังพัฒนากันอยู่เนาะ โอเค
ก็ยังเยอะเหมือนเดิมฮะเพราะว่าส่วนมากจะเป็นเด็กในพื้นที่ครับเด็กพื้นที่เด็กในในในหมู่สิบสามฮะ
ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ การรับความร่วมมืออย่างดีสมดังวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้คือต้องการให้เด็กในหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันในเฉพาะหมู่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไกล
สุดยอดขอเสียงต่อไปจะเป็นพิธีเปิดเป็นทางการนะครับ
นะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ โอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือ โอ้โห
เรา พาน้องๆหนูๆมา
ก็จะนำลิงลงร่วมทุกปีนะครับ อ่ามา ลอยกระทงนั้นก็มานะ
โอเคครับ หน่วยกู้ภัยเคลื่อนที่นะฮะ ดูป้ายนะครับนี่ นะครับโอเคชัดเจนชัดเจนอันนี้พลขับนะครับนะ ขาไซเรนไซเรนไซเรน
ถ้าไม่อยู่ต้องกลับใหม่นะครับสละสิทธิ์
โอเคโอเค ทำมากันด้วยเลย อ่า อะไรทอดครับ
เป็นไฟไก่ป๊อป
เป็นไฟไก่ทอดจากไหนเอ่ยอ่าไก่ป๊อปไก่ป๊อป นี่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 มาดูที่เกิดเหตุนี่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  ที่เกิดเหตุนะ
ไก่
นี่นี่
อัญเชิญสลาก
ขายแล้วครับวันนี้
กินแบ่งแล้วจะบวมไม่ใช่
ขนมโดนัทค่ะ
มาเร็ว
จากซอยสิบเอ็ดจ้ะ
ให้ประธานจับรางวัลแจกจักรยานหนึ่งคัน
จ้า
การหนึ่งครั้งครับ โหลโหลรางวัลนะครับโหลหันก่อน
เอา เอานี่เลยเอานี่
อืมตรงเป๊ะอะไรจะตรงขนาดนั้น
นี่
ชั้นแรกเลยครับ
อันนี้อันนี้
โอ้ยอย่าถ่ายไกลดิ
เอาได้
นี่เลยจาก
คนสวย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เปล่า
โอ้ยน่ากินเลยนี่เนาะโอเค
เออ
เอารางวัลมารางวัล
รักใครจะห่อสมิธเลยหน้าตาเนี่ยครับ
เร็ว
แพนเค้กนะแพนเค้ก
หมายเลขเจ็ดครับเอาหางบัตรไปด้วยน้องแลนน้องแลนได้
น่ากินทีเดียวเลยอันนี้ข้าวโพดเนาะ โอเค
รางวัลจักรยาน
ครับไป นะฮะมีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ โอเคผู้ใหญ่กินไม่ได้เนาะ
อ่ะประกาศสีเหลืองนะครับสีเหลืองหมดหรือเปล่า
ต้อง <laughs> ต้องเขียนขนมเพื่อเด็ก โอเค
โอ้สดเจริญคนเดียวกัน
ไก่ทอด
ด้านหน้า
บัตรสีเหลืองนะครับ
เดี๋ยวซุ้มเปิดนะแป๊บหนึ่ง อ้าวได้ไรรางวัล
อย่ายุ่งกับกู
ได้โอ้โห ใครเป็นผู้ปกครองขึ้นมา
เศรษฐาทวีสินครับ
โชคดีเลยเนี่ย อ่ะมอบหน่อย การซ่อมให้ฟรี
ขณะนี้ได้เลิกเวลาหิวแล้ว
ไม่เรียกไม่เรียกเด็กเลยล่ะ
เพราะแต่ว่าบันทึกแล้วลงไม่ให้นะครับ
เอาขนมขนมโดนัทเร็ว ขนมโดนัท
เอาขึ้นมาเลย อันอันนั้นชุดไหน
อ้าวกี่คนครับ เอาขึ้นได้หมดเลย
วอร์มวอร์มอัพก่อน อันนู้นก่อนฟ้ารักพ่ออยู่ทางนู้น
อยู่ของตะเข้นะ
อ่าเดี๋ยวขอไปที่
เอาขอเสียงปรบมือและรับชมได้เลยนะครับ
ขนมหยิบเลยลูกเอาอะไรหยิบเลย
ลูกหลาน เอาช่วงนี้
อันนี้ท่านผู้ใหญ่อนวัฒน์นะครับอันนี้ลองตูน อ่านี่ครับ มีความสามารถมากเลย โอเค
ไว้หน่อย เปิดเพลง
เอาไว้ เอาไว้รองรับของการที่พี่น้องประชาชน
อุปกรณ์ต่างๆ
อุปกรณ์ต่างๆเช่นหม้อไหชามกระทะนะครับที่ขาดขาดเกินเกิน
อ๋อนี่เป็น
ข้างล่างโยกหน่อยข้างล่าง
ลองดูดิ
อะไรเนี่ย
ดูวัด
อ้าวหมด
อ่า
วัดดูวัดขึ้นแล้วให้ขาย
พอดีเลยอ้าวรางวัลพิเศษจากผู้ปกครอง
ครับผม
อืม
ผมก็มีพิเศษให้
นี่กลุ่มสตรีนะคะ
คุณอ้วนมารับรางวัล
กลุ่มสตรีพระพานารายณ์ค่ะ
นะ อ่านี่เป็นผู้ชมที่ดีประมาณสามชั่วโมงเอ้ยสามนาที อ่าเสร็จแล้วมารวมพลเลย
มีอะไรบ้างครับนี่
ขอบคุณผู้สนับสนุนปฏิทินนะจากอบจ
มี หมูแดงนะครับ
อบจ
อันนี้เกี๊ยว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 
เอาปฏิทินตั้ง
องค์การ
อ่
โต๊ะมา
บริหารส่ว
า
แจก
นจังหวัด
มีกรอบนะครับนี่คือผู้ที่จะผลิตอาหารให้กับเด็กๆนะครับอ่าจากไหนนะครับสตรี
อ้าว
กลุ่มสตรีอาสาพระพานารายณ์ค่ะ
ต่อไปก็จับรางวัลอีกแล้ว ห้าพัน ต่อหนึ่งซอง
โอ้โห
เยอะแยะเดี๋ยวเราจะเล่นกิจกรรมกันเล่นเกมสนุกสนานนะครับรางวัลใหญ่แน่นอนเพราะคุณออกแรง
พร้อม
เถิบเข้ามา
เออเอาเถิบมาเถิบมาโคล่า
อ่าตะยอ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันโอ้โหมือเป็นระวิงเลยนะฮะ
ดังๆโค ล่า
ตอนนี้
บ้านที่นี้มีตุ่มตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ตั้งไว้ที่หัวบันได ที่เหลือดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
กองฮะ อันนี้กองนะฮะ
ทั้งหมดขวาหันแถวบ้านที่นี้มีตุ่มตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่
แตงโมกับขนมนะครับโอเค
ลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่น
โอเค
คุณจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย รำอย่างเดียวสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควง
งัดมืองัดงัด ฮึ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  สีแดง
เย
โอเค้รับ
บ้านเด็กกลับบ้านเหรอโอเคข้าวยัง
ที่รางวัล
ตีให้โดนให้เขาตีให้โดน
เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วเอาเอา
ลูกลูกบอกด้วยทางไหนลูกบอกด้วย
ขวาขวา
ไปบอก
ขวาขวา
ยายทางไหน อ่าเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเคาะไปเคาะไปบอกได้
อ่าเข้าไปเข้าไป สอทอก็ไปเรื่อยๆสอทอเต้ยเข้าไปเรื่อยๆสอทอไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาผู้ใหญ่เจอยัง อ่าใครแกล้งผู้ใหญ่วะ
ไม่จบนะฮะจบยากนะครับ เพราะว่าเป็นของหนักนะฮะใครหิวก็มาเนี่ยตลอดเลย
ก็ให้
ร้านของ
ผู้ใหญ่สนุกบ้างเนาะ
สทตุ้นนะครับ กรรมการหิวข้าวเหรอครับ
มาแล้ว
ลืมกินข้าว
เดี๋ยวจาก
ลืมกินข้าว
เคยเห็นพ่อชักว่าวไหม
กรรมการขาเก็บรองเท้าเลย อ่า มาแล้วมาแล้วใครทำเวทีพัง
เลยมาถึงนี่เลย อ่า เออแม่ค้าเออ เออสวยมากสวยมาก